ทีมใจเปิดร้านไหนเลยตามไปอุดหนุน
อ่ะ เป็นไงบ้างขยับเนื้อขยับตัวดูดิ
สบาย
ใครใครติดขัดที่ไหนบอกด้วยเดี๋ยวจะได้ นวดให้แก้ให้นะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวให้ถามถามตอบตอบปัญหาอะไรก็ได้นะ ทำไปแล้วหรือว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีอะไรตรงไหน
ค่ะช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะทุกคน
อ่ะนั่งนั่งหันหน้าเข้าหากันตรงนี้เอง
เพราะว่าช่วงนี้เป็นรุ่น
อ่ะ ใครหิวแล้วดื่มกาแฟไปด้วยก็ได้นะไม่เป็นไร ดื่มกาแฟไปด้วยเวลาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเวลาครึ่งชั่วโมงอ่าเดี๋ยวคุยกันก่อนนะ คุยกันก่อน อ่าใครอยากถามปัญหาอะไรว่ามาเลยมีอะไร
ตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็กใจใหญ่ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่เคยใครได้ยินคำนี้ไหม
เคย
ตัวเล็กไม่สำคัญนะแต่ใจใหญ่นี่สำคัญกว่า เพราะตัวเล็กใจน้อยนี่ใจขี้น้อยใจนี่ไม่ได้นะ ที่จริงไอ้ศาสตร์เนี่ย มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ มันเป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคบางครั้งเนี่ยอาจารย์อาตมาถ้าเราดูรูปแบบพอดีอยู่ในตู้นั่นนะตัวเล็กกว่าอาตมา หุ่นนี่น่าจะประมาณใครเดี๋ยวดูกัน ประมาณมะเหมี่ยวนี่ก็รู้สึกว่าประมาณใครดีเนี่ยประมาณแจ็คเนี่ยใหญ่กว่าแจ็คนิดหน่อยนะอาจารย์อาตมาเนี่ยตัวใหญ่กว่าแจ็คหน่อยนึงสูงก็ไม่อาตมาสูงกว่านะผอมแห้งแต่ทำรักษาคนร้อยห้าสิบกิโลร้อยกิโลสบายสบายเลย เพราะอะไรมันเป็นการใช้เทคนิคอะนะไอ้จากกระดูกแล้วดัดกระดูกมันไม่ได้ไปใช้แรงถ้าเรารู้จักเทคนิคแล้วบางทีเราใช้แรงของเขาเนี่ย ภาษาจีนว่าเจลี่อะไรนะคือว่ายืมยืมแรงของเขาเนี่ยแล้วก็อันนี้เอง ไม่จำเป็นต้องอันนี้หรือว่าใหม่ๆเนี่ยเราทำไม่ค่อยได้เราก็ต้องไปจับหุ่นเล็กๆก่อนก็ได้เราไม่ต้องมาจับหุ่นแบบบิ๊กๆนี้ ว่าใครๆเราหาหุ่นอย่างนี้ก่อนเงี้ยนะไปเปลี่ยนไซส์หน่อยเดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้นะเปลี่ยนไซส์เราเห็นเนี่ยเด็กๆตัวเล็กๆเลยเราจับมันเลยมันไปอยู่โรงครัวแล้วจับมันมานอนเลยนะแล้วหักเลยแล้วเด็กๆเนี่ยจะทำง่ายแล้วก็ทำง่ายกว่าคนอันนี้พอจับเด็กๆไปปุ๊บมันเริ่ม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 อะไรนะมีความชำนาญมีความขึ้นมันก็จะหาอะไรนะ หาประสบการณ์ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นอาตมาเคยทำน้ำหนักนะอาตมาหนักประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะ ขึ้นไปเรื่อยจากหกสิบห้าไปเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าไปแปดสิบ ตอนหลังนี่อะไรนะ เนี่ยอยู่ระหว่างเจ็ดสิบห้า นวดน้ำหนักมากสุดเนี่ยร้อยห้าสิบ เป็นพระที่วัดโคกสมานคูณตอนนั้นไปหาดใหญ่ที่ภาคใต้นะเจอร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบสูงประมาณร้อยเก้าสิบโอ้โห ตัวสูงมากตัวใหญ่ แต่มาแค่ร้อยหกสิบห้าเนี่ยเราคิดว่าร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบขนาดไหนเราดู ก็จัดได้นะเคยจัดได้แล้วก็ล่าสุดไปขอนแก่นเนี่ยโหอันนั้นก็ <coughs> ขอนแก่นนี่จะหนักหน่อยนึงนะ หนักนี่สูงกว่าน้ำหนักเกินมาร้อยหกสิบ ก็เป็นพระเหมือนกันเจอเป็นพระเหมือนกันแต่ไม่ใช่องค์เดิมนะองค์ใหม่ไปที่ ไม่รู้ไปออกงานหรืออะไรด้วยจำไม่ได้ละ แต่มาก็เลยให้หมอนรัตน์ ลูกศิษย์มาขับรถด้วยแกอยากจะทำทะลิทะลิอะไรทะลุอะไรสิทธิแต่มาทำร้อยห้าสิบแกว่าแกจะเอาร้อยหกสิบนี่ขอเด้อเลยจัดแกหมอนรัตน์ก็ตัวหุ่นเนี่ยใหญ่กับหมอแจ็คหน่อยนะยืนกับอาจารย์นั่นเท่าขาตัวนิดเดียว ที่จริงโดยเฉพาะอย่างกับหมอนวดเนี่ยเมื่อวานยังคุยกับอะไรนะคุณพรเนี่ยนะบอกว่า ต่างประเทศเนี่ย โอ้โหพวกฝรั่งพวกคนยุโรปเนี่ยไม่รู้โครงสร้างเขาทำมาจากอะไรนะตัวมันจะ ร้อยแปดร้อยเก้าร้อยตัวใหญ่ๆท่านไอเราตัวสูงๆเนี่ยเราไปยืนกับเขาแล้วตัวเตี้ยเท่าอยู่เท่าอกเนี่ยถ้าเป็นเด็กนี่ก็น่าอยู่ประมาณหัวเข่านะไม่รู้ แต่คือว่ามันก็จัดได้นะที่จริงอ่ะต้องใช้เทคนิคนะก็ทำไปใหม่ๆบางทีไม่ต้องกลัวบางทีตัวใหญ่นี่จัดง่ายกว่าตัวผอมๆเล็กๆอีกเพราะว่าเขาไม่เก่ง โอเคมีอะไรไหม
อืมคุณ ควรว่าแม้กระทั่งคนตัวใหญ่กว่าก็อาจจะง่ายกว่าก็ได้ถ้าหากว่าเขาไม่เกรงไม่ต้านเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่เนี่ยเราไม่เชื่อเราไปลองดูจัดหมอนัทเห็นไหมหมอนัทตัวใหญ่น่าดูเห็นไหมน้ำหนักใหญ่นะเราลองจัดแต่บางทีแกบิดคอนะแกไม่ได้เก่งนะ แต่ตัวเล็กๆนะบางทีแกเก่งแล้วโอ้ไม่ได้เนี่ย เคยเจอเหมือนกันตัวใหญ่เนี่ยอาจจะจัดง่ายกว่าตัวเล็กอีกไม่ต้องกลัว ต้องดูว่าความเขาเก่งไม่เก่งอะนะอืม <coughs> เออโอเค ยังมีเวลา หากมีเวลาสักสองสามนาที มีอะไรไหม ฮะ หากมีเวลาสักสองสามนาทีไหม ฮะ หลอกเลยใช่ไหม หิวหรือยังหิวหรือยัง โอ้ทำไม You are you have question ไม่มีปัญหา no มีปัญหาแคนถาม can ask เริ่มใหม่อ่า
เอ่อ ขอแชร์นะคะ
ได้ได้ได้แชร์ก็ได้แชร์ประสบการณ์ก็ได้
My question is, I'm very little, I'm smaller and I'm very light. How can I deal with the, the client who bigger? Uh, you said not a problem if they're not attached back, you know, you make them relax and then you can deal with in the the last day I will deal with that
มีหูเขาไม่ดีนั่น
teacher. <laughs>
มีสู้กับหู เดี๋ยวดีขึ้นแล้วดีขึ้น อ่าที่จริงนะอ่าเมื่อเช้านี่ทำเสร็จไปแล้วก่อนกินข้าวอะไรที่ให้อะไรนะคุณเอ้ยช่วยแปลร่างหน่อยคุณเอ้ยเอ๊ะคุณคนก็ได้ยินแล้วฝรั่งพูดคุณเอ้ยทำไมไม่ได้ยินเฮ้ยพูดอะไรนะพูดอะไรนะอ่าที่จริงศาสตร์ไคโรแพรติกเนี่ยถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นอาจารย์ดรพาเมอร์เนี่ยท่านไปจัดคนที่หูหนวกอะไรนะคนทำความสะอาดนะหูหนวกหูไม่ได้ยินมาสิบแปดปีไปจัดดัดคออีท่าไหนไม่รู้ก๊อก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 ไปมาอะไรนะ
อืม ไอ้ไอ้
ได้ยินเสียงเลย
เรามีอยู่นะเราไม่มี
โอ้ตั้งแต่นั้นมาเลย
เออ
ทำให้แบบว่าศาสตร์ไคโรแพรติกเลย
ไม่
บอมเลยเลยบูมระเบิดเลย
เราเราไม่ได้
เป็นเขาเลยสนใจกันเยอะเลยคนหูดับหูหนวกเนี่ยแต่มาก็จัดมาเยอะเลยนะดีมากแต่ต้องจัดบ่อยๆนะ
เรา เอาเอา
ต้องอันนี้บ่อยๆ
ตัวหนึ่ง
เพราะว่าคนที่อะไรนะตำน้ำเยอะๆหรือว่าคนที่แบบว่าอะไรนะแก้วหูอะไรนะบางคนแตกหรือว่าหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรเนี่ยช่วยได้มากเลยไม่เชื่อคนที่ยืนเอียงอะไรเนี่ยอย่างกับเมื่อกี้มาเนี่ยเคสเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นเคสที่ว่านอนติดเตียงมาปีสองปีแล้วนะเดินไม่ค่อยได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหมดเลยเราก็ท้อเหมือนกันนะบางทีนะเราก็ท้อเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นได้ขึ้นไหมเพราะเขาก็อยากจะเดินอยากจะยืนอยากอะไรตอนมาแรกๆนี่เวลามาเนี่ยต้องมีคนอะไรนะช่วยพยุงหรือว่ามาตอนนี้หลังๆมานี่ไม่ต้องถือไม้เท้ามาเองได้นะแกเริ่มอะไรแต่ลูกๆเนี่ยทำงานราชการบ้างอะไรบ้างไม่ว่างนะแกอยากจะมาเกือบทุกวันเลยใจอยากจะมาทุกวันแต่เนี่ยบางทีลูกไม่ว่างนะเดี๋ยววันนี้เอาหลานมาส่งวันนี้ลูกมาส่งทำไปทำไปเอ๊ะวันนี้อาตมามาสังเกตอาการเอ้ยดีขึ้นละเนี่ยบางทีมันต้องทำบ่อยๆนะบางทีถ้ามันเป็นนานเนี่ยต้องใช้เวลาแต่ถ้ามันเป็นแค่กำลังกลึกตึ๊บตับล้มลงมาปั๊บเนี่ยเราก็รีบจัดเนี่ยก็ได้นะอย่างกับวันก่อนเนี่ยวันที่สิบ สิบ สิบเก้าไหมสิบแปดหรือสิบแปด สิบเก้าเนี่ยมีมีสิบเก้าวันที่สิบเก้ามีคนมาถึงสนามบินใช่ไหมสนามบินมารถไฟแต่มาไปรับพอไปรับปั๊บเอารถมาสตาร์ทไม่ติดบอกให้หมอนงเลยที่ทำอาหารเนี่ยแกก็จะมาช่วยชาร์จแบตให้ขับรถมาจะมาชาร์จแบตรีบเดินสะดุดใส่เส้นคลุกตุ๊บตับโอ้โหเอาเลยนะซี่คางซี่โครงเนี่ยไม่รู้จะเดาะหาไปถ่ายเซยไม่มีแค่กล้ามเนื้ออักเสบเมื่อวานเย็นแกก็มาพักที่นี่แต่มาก็ช่วยดึงช่วยจัดให้
เราไม่เป็น
เรารู้สึกว่าเออ
ไม่เป็น
เริ่มนอนได้แล้วหลับได้แล้วดีขึ้นนะบางทีที่ถ้าถ้าล้มถ้าหกล้มถ้าอะไรใหม่ๆเร็วๆเนี่ยรีบมาจัดรีบมารักษาเร็วแต่ถ้าเราเก็บไว้เป็นเดือนเป็นปีเป็นแรมเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็รักษายากหน่อยนะ
เราไม่เคย เพราะเราไม่เคย
ต้องถ้าเป็นเด็กนี่ก็จัดได้ไวได้เร็วขึ้นอ่า
มันน่าจะไม่ได้ แล้วมันห้องที่
โอเค can ask can talk
Um, like how can we know which technique to use for what problem and and what problems we can treat with Uh,
Two
Thank you very much.
Yeah.
And then how often should they, how often can one
เทคนิคไหนใช้กับอาการไหนนะคะ
อือฮึ
เทคนิคไหนจะเหมาะกับอาการไหนบ้างและอันที่สองก็คือบ่อยแค่ไหนที่เราจะให้การบำบัดเขาด้วยเทคนิคด้วยด้วยความรู้ที่เราเรียนแล้ว
อืม อ๋อเทคนิคก็ก็ที่จริงที่จริงเราเราเราเรียนกันเนี่ยสองวันเนี่ยส่วนมาก จากกระดูกระดับกระดูกแล้วจะเน้นกระดูกใหญ่ๆก่อนเน้นเน้นกระดูกมีช่วงคอช่วงอกช่วงเอว ถ้าเป็นปัญหาเรื่องคอเนี่ยเนี่ยเราดูตั้งแต่เนี่ยดูกล้ามเนื้อหรือว่าดูอะไรนะอาการของโรคเนี่ยตั้งแต่คอไม่ว่าหูไม่ว่าตาไม่ว่าแขนชาไม่ว่ามึนหัวเวียนหัวไมเกรนก็จับช่วงคอเลย
The main
อ่าอย่างกับช่วงคอเนี่ยอาการที่เราจะใช้เนี่ยก็คือถ้านอนคว่ำบางคนเนี่ยกลัวท่านอนหงายไม่เอาแล้วก็ใช้ท่านอนคว่ำก็ได้บางคนท่านั่งกลัวแล้วก็ใช้ท่านอนหงายก็ได้อ่าถ้าจับคอเนี่ยมันมีกี่ท่านะนอนคว่ำนี่หนึ่งท่าใช่ไหมอ่าถ้านั่งนี่กี่ท่าสามท่าหนึ่งสองสามอ่าได้หมดแล้วก็อะไรถ้านอนหงายก็หนึ่งท่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีสอนท่าเอ๊ะอาจารย์องค์นี้วางมืออย่างนี้องค์นี้วางมือวางมือยังไงก็ได้แต่ขอให้องศามันถูกอ่ะได้หมดเลยองศาที่เราไปเนี่ยได้หมดเลยอย่างกับเรานวดนวดมันตึงๆแข็งๆตรงนี้มันตึงๆแข็งเราจัดให้มันนิ่มเราจัดกระดูกครอกครอกตรงนี้มันแข็งๆนิ่มไปเลยก็ได้หมดเลยก็คือว่าถ้าช่วงคอนี่ตั้งแต่ปัญหา ซี หนึ่ง ถึง ซี เจ็ด จัดได้หมดเลย ตั้งแต่เราดูภาพประสาทเห็นไหมภาพรูปประสาทหรือว่าภาพรูปเนี่ยอันที่สองเห็นไหมที่มันมีอะไรเนี่ยมีปัญหาอะไร ได้หมดแขนชานิ้วชานิ้วล็อกมือชาได้หมด ส่วน ตั้งแต่ ที หนึ่ง ถึง ที สิบสอง นี่ปัญหาช่วงไหนอวัยวะภายในหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมตั้งแต่ตับไตไส้พุงหัวใจมีปัญหาระบบปอดระบบอะไรลำไส้ ถ้านอนคว่ำนี่ก็มีกระดูกอะไรถ้านอนคว่ำก็ผีเสื้อถ้าพนมมือ อ่าพวกนี้ก็จะมีตุรกีอ่าแล้วก็อะไรนะท่ากอด ตึ๊ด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 เห็นไหมแล้วก็ท่าอะไรท่าเข่าท่าแบะ อ่าใช้ได้หมดเลย อ่าเกี่ยวกับจากกระดูกช่องอกอ่าถ้ามีปัญหาอวัยวะภายในนี่ช่องอกนี่ต้องจัดเลยแล้วเราสังเกตเวลาเรากดไปไหมเฮ้ยตรงตรงอย่างกับของเขาเนี่ยเขาจะมีแข็งช่วงประมาณ ซี สี่ เอ่อไม่ได้ ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด ตรงนี้จะตึงๆแข็งๆมากเลยช่วงสะบักไหล่ตรงกลางเนี่ยประมาณถ้าเป็นผู้หญิงก็ประมาณอะไรนะแถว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 อะไรเนี่ยกระดุมอะไรนะ เสื้อในข้างหลังเนี่ยประมาณเนี้ยของเขานี่จะประมาณตรงนี้จะมีปัญหา อ่ามันก็เลยได้จะมีปัญหาระบบหายใจระบบหัวใจระบบการเต้นหัวใจอะไรเนี่ยอ่านี่แหละก็ต้องจัดช่องอกอ่า แล้วก็พอมาถึงช่องล่างนะ แอล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็จะเป็นพวกลำไส้ยงลำไส้ใหญ่กระเพาะปัสสาวะปัญหาช่วงช่วงระบบสตรีระบบ สภาพบุรุษทั้งหลายเสื่อมสมรรถภาพหรือว่าอะไรได้หมดเลยช่วงล่างนี้ได้หมดเลย อ่าก็คือว่าเราต้องไปท่องอะไรนะ ท่อง ซี หนึ่งถึง ซี เจ็ด ที หนึ่งถึง ที เจ็ด แต่ ที หนึ่งถึง ที สิบสอง แอล หนึ่ง ถึง ห้า เป็นบ่งบ่งบอกโรคอะไรเนี่ยที่จริงมันมีภาษาอังกฤษเหมือนกันนะอ่าให้เขาไป search ดูได้ you can อ่าไป search ดูเนี่ยอะไรนะอ่า the automatic อ่าอะไรนะ special เนี่ยที่มันสัมพันธ์กันเนี่ยได้เลย เพราะว่าเราไม่ค่อยเน้นทฤษฎีนะนะให้เขาไปค้นคว้าเยอะๆอ่าส่วนถ้าเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงอะไรนะ ตรงอะไรกล้ามเนื้อนั่นแหละอ่าจะตรงไหนตรงไหนอ่าดูว่านิ้วไหนเชียร์สมมติว่านิ้วนิ้วอะไรเนี่ย
นิ้วชี้
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งชานี่แสดงว่าเป็น ซี หก ซี เจ็ด มีปัญหาอ่าถ้ามันไม่มีแรงหรือว่าอะไรจับอะไรมันหรือว่ามันล็อกเลยเราก็ต้องไปจัด ซี หก ซี เจ็ด
Yeah, yeah.
เออใช่ถ้าสามนิ้วนี้เป็นอะไรข้ออะไรอ่า ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า หรือว่าอะไรเราก็ไปดูมันจะมีบอกอยู่นะที่สะท้อนมาได้หมดบางทีอันนี้เราต้องทำการบ้านต้องท่องจำด้วยนะเหมือนกับรูปภาพอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดมาจากนิวซีแลนด์นะรูปภาพเนี่ยเอ็กซ์โปเนี่ยเห็นตมาเห็นพอดีลูกศิษย์เขาเอามาให้มาตมาก็เอาไปขยายมันเป็นจุดอะไร ซิกพอยต์อะไรเนี่ยจุดสะท้อนกล้ามเนื้อตรงไหนเจ็บจุดไหนเจ็บแล้วก็กดตรงนั้นอันนี้ก็บางทีเขาเรียนกันโอ้นานเหมือนกันเกี่ยวกับนักกายภาพบำบัดอะไรโอเค very good
And how often what how often
Yeah, yeah, yeah. And also another question.
บ่อยแค่ไหนคะที่จะให้การบำบัดด้วยศาสตร์นี้
อ๋อโอเค good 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 บ่อยแค่ไหนจะให้ทำปกติเนี่ยต่างประเทศเขาจะทำเป็นคอร์สนะบางทีเนี่ยหมอก็อยากจะจะว่าเลี้ยงไข้ก็เลี้ยงไข้นะคอร์สหนึ่งเขาจะทำสิบสองครั้งบางบ้างบางที่เนี่ยก็จะเน้นอะไรนะทุกครึ่งปีหรือว่าสามเดือนมา check up ทีหนึ่งเหมือนกับยกตัวอย่างรถเนี่ยขับหมื่นกิโลต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องไปเปลี่ยนหม้อกรองต้องไปตรวจเช็คหมื่นกิโลคนเราเหมือนกันถ้าเป็นพวกหมอ chiropractic เนี่ยเขาประมาณสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยต้องไปตรวจเช็คกระดูกระบบโครงสร้างครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยสมมติเราไม่สบายเรากินไม่ได้นอนไม่หลับถ่ายไม่ออกหรือว่ารู้สึกตัวเองไม่สบายปุ๊บเราก็ไปหาหมอนี่ได้เลยเขาก็จัดให้เราก็ก็แค่แค่พวกนี้เราจะนอนหลับดีแล้วกินคล่องถ่ายคล่องเพราะว่ามันเพราะว่าระบบโครงสร้างร่างกายเราเนี่ยถ้ามันมีปัญหาตรงเอวตรงอะไรมันก็จะทำให้เราเราเราอันนี้ไม่ได้ถ้าสมมติที่จะมาไปหาอาจารย์อีกองค์หนึ่งท่านหนึ่งนะเวลาจะมาล้มก็ดีเช็ดยอกก็ดีเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้ก็ดีจะมาไปหาท่านท่านก็จะจัดให้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแก๊กแล้วเราก็จะถามแบบว่าเอ๊ะจะมาอีกเมื่อไหร่เมื่อกี้เหมือนกับคนไข้เนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าจะมาเมื่อไหร่ยังยังไม่ได้กลับบ้านเลยถามว่าจะมาแล้วไหมเพราะว่าหมอเนี่ยเราไปโรงพยาบาลไปอะไรพวกคนไข้เนี่ยส่วนมากหมอจะต้องนัดใช่ไหมให้มาสามวันห้าวันเจ็ดวันถ้าหมออยากได้ตังค์เราบ่อยๆแล้วเขาก็นัดเรามาบ่อยๆนะแต่อาจารย์ที่ไต้หวันเนี่ยท่านอะไรนะบอกว่าอะไรนะเราถามว่าจะมาเมื่อไหร่หายหมอ ท่านบอกว่าหายแล้วมาทำไมอ่ะเจ็บเมื่อไหร่ค่อยมาอย่างเงี้ยบอกว่าถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่ค่อยมาไม่เจ็บก็อย่าไปนวดสมมติว่าเราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไรเราไปซื้อยากินทำไมอ่ะ
อืม
แต่เราเจ็บเราป่วยเราถึงไปซื้อยากินก็เหมือนกันสุขภาพเราถ้าเราไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ขัดไม่อะไรไม่มีปัญหาเราไม่ต้องไปจัดบางทีเนี่ยอย่างกับเราเป็นปวดปวดเมื่อยเมื่อยมีเจ็บตรงนั้นตรงนี้เราไปหาหมอ หมออะไรนะไปถามหาหมอแผนปัจจุบันว่าเนี่ยเราไปดัดกระดูกบ่อยๆได้ไหมหมอแผนปัจจุบันนี่จะไม่ค่อยแนะนำให้คนไปดัดกระดูกจัดกระดูกเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวระวังนะไปจัดกระดูกบ่อยๆนะกระดูกมันหลวม เพราะว่ากระดูกมันหลวม แต่พอหมออะไรนะคนเจ็บคนป่วยสมมติเราเจ็บปวดป่วยเราไปถามหมออะไรนะ หมอไคโรหมอจัดกระดูกหมออะไรพวกเนี่ยเอ๊ะฉันกินยาดีไหมฉันจะไปผ่าตัดดีไหมฉันไปฉีดยาดีไหมหมอไคโรหมอดัดกระดูกเลยบอกเฮ้ยอย่าไปกินยานะไปผ่าตัดนะกินยาไม่ดีนะไตพังนั่นนี่ไปเราก็ไม่รู้จะไปฟังใครบางที เนาะใช่ไหมมีใช่ไหมเนี่ยหมอหมอแผนปัจจุบันกับหมอแพทย์ทางเลือกหรือพวกไคโรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ทำไมไม่ถูกกันเพราะว่าจะว่าผลประโยชน์ก็มีส่วนนะหรือว่าอะไรแย่งลูกค้ากันหรือว่าอะไร คนไข้เนี่ยไม่ไปหาหมอฉีดยาผ่าตัดผ่าตัดครั้งหนึ่งโอ้ ได้เยอะเลย กินยาครั้งหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกัน แต่ไปดัดกระดูกก็แก๊กก็แก๊กอ้าวหายแล้วเงี้ย อย่างกับยกตัวอย่างเช่นว่า ลูกค้าอะไรรองประธานาธิบดีที่อะไรนะคุณพรรักษาบอกว่า หมอนี่เตรียมจะผ่าตัดละ แต่พอนัดผ่าตัดไปปั๊บก้มเอียงซ้ายเอียงขวาเงยได้เช็คเซเลอีกรอบหนึ่งเอ๊ะมันไม่มีเลยเนี่ยกระดูกทับเส้นโดนหมออะไรนะด็อกเตอร์พอยต์ด็อกเตอร์พอยต์ด็อกเตอร์พรจัดไปเรียบร้อยแล้วบอกว่าเอ๊ะถ้าคุณไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่อะไรแล้วก็ไม่ต้องผ่าโอ้โหคนไข้นี่แบบว่า เออคือว่ามีบุญเลยนะโชคดีไปเลยนี่แหละบางสิ่งบางอย่างนี่มันก็อยู่แต่ว่าบุญบุญมีกำบังหรือว่าอะไรเนี่ยนะมันบางทีนี่ก็พูดยากเหมือนกันนะเออมันแล้วแต่บุญแต่มี เออบางคนบางคนนี่ หมอนัดผ่าอาตมาเคยเจอนะบางคนที่โดนนัดผ่าก็เข้าเข้าเขียงเข้าอะไรปุ๊บหมอจะนัดผ่าอาทิตย์หน้าหรือว่าใกล้กันเขาก็กลัวแล้วเอ๊ะไปดูไป search ดูว่าเอ๊ะใครผ่าแล้วเป็นไงบ้างดีไม่ดีบางคนผ่าเสร็จแล้วว่าโอ้มีอาการเอฟเฟกต์เป็นอย่างนี้มีบางคนผ่าแล้วก็ดีผ่าเข่าบ้างผ่าเอวผ่าอะไรบ้างบางคนว่าผ่าแล้วดีนะมันดีช่วงแรกนะแต่สองปีมันเป็นละ บางทีเราไปถามหมอว่าผ่าดีไม่ดีหมอก็ว่า ห้าสิบห้าสิบนะอาจจะดีอาจจะไม่ดีห้าสิบห้าสิบคนไข้ห้าสิบห้าสิบนี่ตอนนี้กูก็ยังเดินได้อยู่นะพอผ่าห้าสิบห้าสิบถ้ากูเดินไม่ได้จะทำไงดีบางทีคนไข้ก็กลัวเหมือนกันก็ต้องหาวิธีว่าเอ๊ะมีวิธีไหนบ้างก็ไปค้นคว้าใน Google ในเนี่ยบางทีก็โผล่มาบางทีก็มีคนแนะนำมาก็ทำทำไปบางคนจะโดนผ่าก็ไม่ผ่าเหมือนกัน ส่วนมากถ้าถ้าอาตมาว่านะผ่าเนี่ยให้ ไป เลือกวิธีสุดท้าย คือว่ามันหมดละอันมันนวดมันดึงมาดัดมาจัดมาอะไรสามครั้งสี่ครั้งแล้วมันไม่หายละ ไปเข้าห้องผ่าตัดไปไม่ไม่มีไม่มีวิชาไหนละไม่มีที่ไหนแล้วก็ไปผ่าไปแล้วกันเพราะมันไม่หาย ทั้งโดนตอกโดนเหยียบโดนเยี่ยมโดนอะไรโดนดึงโดนดัดอะไรไปแล้วไม่หายก็สบายสงสัยต้องผ่าแล้วเอาเอาเป็นวิชาวิธีที่เลือกสุดท้ายก่อนที่จะไปผ่าเนี่ยมาดูวิธีนวดก่อนบีบก่อนไม่ว่านวดไทยดึงดัดจัดประตอกปูอะไรนะแล้วแคปปงแคปปิ้งแล้วเจาะเลือดเอาอันนี้ไปก่อนแนะนำนะถ้าถ้าเจอคนไข้เนี่ยอาตมาก็พยายามจะขอเขาว่าเอ้าคุณลองมาทำอันนี้ก่อนสักสองสามครั้งหมอจะนัดผ่าก็เราไม่ไม่บังคับหรอกแต่คุณมาทำนี่ถ้าปุ๊บถ้าคุณรู้สึกว่าหายดีคุณไปหาหมอหมอบางทีเขาก็ไม่อยากจะผ่านะแต่ถ้าคุณเจ็บจริงๆเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกันเขาก็สงสารเราอะเนาะอืมอ่ะเหลือเวลาสิบนาที <coughs> ไม่มีใครถามเลย
อาจารย์
can can you can ask นะ
Yeah, I have some more question.
One more.
<laughs>
one more can
Uh, um, how, how can we know if there's internal is that uh, like the three internal organs is to the nerves not from the spinal cord? So how can we know if there's some problem from the internal organs is related to the spine? We can we do it with chiropractic or you have some other parts?
อืม จะรู้ได้ยังไงว่าถ้าถ้าไปจุดนี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยไปที่อ่าที่ภายในใช่ไหมคะ
อืม อืม
ว่าอ๋อหรือหรือว่ามันจะไปที่อ่าประเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม หมายถึงหมายถึงกระดูกแต่ละข้อใช่ไหม
หมายถึงเอ่อ you mean posture or you mean um
Uh,
point?
no, no, no. I mean, how how we can know if like if there's a
His posture or you wanna go to to the point?
uh, okay. So, mm, or maybe the question different. Like, if if the if the vertebra is straight,
อืม
อืม
then it's always okay, or only if the vertebra is out, it's a problem.
โอ้มันลึกมากเลยนะ
อ่าได้ได้ได้เราถามมาเลย
ใช่ไหมเพราะว่าไอไอตัวของเส้นประสาทอะไรทั้งหลายเนี่ยมัน
อืม อืม
มันก็มีทั้งขวางทั้งตั้งทั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
เออและอันไหนที่มันจะไปกับระอ่าระบบตรงนั้นต่อมนี้ต่อมนั้นหรือว่าลำไส้อะไร
อ๋อ วิธีใช่เข้าใจไม่ใช่วิธีจำง่ายๆที่บอกว่าไม่ต้องไปปวดหัวอะไรเยอะเห็นไหมถ้าเป็นช่วงคอเนี่ย อ่า
You go to
เออสมมติเป็นช่วงคอปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่หัวไหล่ตั้งแต่คอตั้งแต่ระบบตาระบบหูระบบอะไรเนี่ยใช่หมดเลยขึ้นไปเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยถ้าเป็นช่วงอกเนี่ย
point
ทีหนึ่งถึง ทีสิบสองปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเนี่ยอวัยวะภายในหมดเลยจำง่ายๆถ้าเราจะโฟกัสเป็นจุดๆก็อ่ะมันดูทีเท่าไหร่อ่ะทีสิบสองเนี่ยมันก็จะไปตรงไหนอ่าอ่าไปตับอ่อนไปคิดนี่อ่าไปอะไรนะลำไส้ใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะนี่เห็นไหมถ้าเป็นช่วง เอส หนึ่ง เอส สอง มันก็จะไปพวกมดลูกระบบสืบพันธุ์ระบบอะไรเนี่ยมันก็ต้องไปอะไรนะอ่าจะว่าจะไปท่องต้องไปท่องจำไปอะไรนี่แหละอ่าถ้าเป็นช่วงเอวมันก็จะอยู่ระหว่างช่วงนี้อ่าช่วงอกก็อยู่ระหว่างช่วงนี้อ่า อันนั้นเราต้องไปท่องจำเองถ้าเราจะหาละเอียดละเอียดก็ต้องเนี่ยนะมีภาษาไทยตรงนั้นอ่ามันจะมีซีทชีตในใน Google อยู่ในเราถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษให้ใครไป search ดูเนี่ยเกี่ยวกับระบบประสาทเชื่อมโยงกับอะไรนะ อะไรนะ ภายในอ่ะอวัยวะภายในอ่ะแล้วเราก็ไปทำตามเอากระดูกข้อนี้เป็นอะไรสมมติว่าเขาเป็นมีปัญหา แอล สี่ แอล ห้า อ๋ออาจจะเป็นปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากเรื่องฉี่กระปิดกระปอยเรื่องอะไรกระเพาะปัสสาวะเรื่องอะไรอ่ะผู้หญิงก็เป็นมดลูกเป็นอะไรอ่า
This is one is that really clear to you, but because for me, my experience, this is really clear. You know, um, from from where do you know this is four or five? And you you you're not quite sure yet, but when you learn more and more, practice and practice, uh, like less less uh, mistake. Is that
要要要去背，
Ah,
明白吗？
not really?
要要要去背，要去读啊，哪里有什么问题啊？什么什么，
Because you you mentioned for the trigger, right?
要去背。
yeah, and I mean, I mean, like if there is a, let's say, a blockage in the
สิบเอ็ดสาม
is does it have to be like out of place? Or can it be also like
อ่า แต่แต่ละแต่แต่ละข้อมันจะมีที่เขาเรียกมันจะ
เส้นประสาทเส้นประสาท
สะเก็ด อ่ะแล้วหมอนรองกระดูกอีกถ้ามันเคลื่อนถ้ามันอะไรออกมา
ใช่ใช่หมอนรองกระดูกครับ ใช่ใช่ใช่ก็หมอนหมอนรองกระดูกเคลื่อนปุ๊บเนี่ยไปไหนแล้วกระดูกเราไปไหนไหมกระดูกเราไปไหนอึ๊บนี่
Or be like out of
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะชอบฝรั่งดีนะเพราะว่าเขาถามดี
ถ้า
นี่
ถ้าถ้ามันออก
เนี่ยหมอนหมอนใช่หมอนกระดอกกระดอกหมอนกระดอกหมอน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 รองกระดูกใช่ไหมเออเนี่ยถ้ามันเคลื่อนปุ๊บเนี่ยมันมันมันจะมีตรงกลางเนี่ยมันจะมีเอ่อบางทีเขาว่ามันจะมีภาพมันลืมไปละจะมีไขสันหลังใช่ไหม
ถ้ามันเคลื่อนออกมา รองกระดูก point อ่า
เป็นก้อนๆมันเป็นคล้ายๆไขสันหลังถ้ามันเอ่อมันคดมันงอปุ๊บมันจะบีบออกมามันเหมือนกับในรูปไปไหนอ่ะเดี๋ยวมีไหมในรูปเนี่ย
ถ้าถ้าอย่างนั้นเราเรามองจาก
มันอ่า มันมันออกมามันก็จะมาทับเส้นประสาทตรงนี้อ่านี่
ถ้าเรามองจากตาข้างนอกเราไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นใช่มันมองมาทับเส้นประสาท
อ่า
พอมาทับเส้นประสาทปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แขนอะไรนะอ่าอะไรนะขาชาแขนชาหรือว่าอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วหมอก็จะผ่าตัดตรงนั้นออกไปที่ติ่งที่มันออกมาพอผ่าปุ๊บอ่ะเดี๋ยวก็ปีสองปีก็กลับมาใหม่อ่า
อ่า
บางทีเนี่ยถ้าเป็นหมอไคโรหมอจมูกเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ไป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 ผ่าไปแล้วเขาก็ประมาณดันจากกระดูกให้มันเข้าที่ปุ๊บไอ้ไอ้ไขสันหลังมันก็กลับไปอยู่ที่ตรงกลางที่เดิมปุ๊บมันไม่ไปทับเส้นประสาทมันก็หายปวดหายไป ทฤษฎีมันเป็นอย่างนี้มันจะมีภาพอยู่ที่ตำรับมีภาพ อันนี้มันไม่มีในนี้
Yeah. He he can show you the picture
ไม่ ไม่มีไม่มีภาพ
problem from the barber and from the uh, From the beach. See,
ทับเส้นกระดูกทับเส้น
can
ประสาท
can can show on the symptom
หมอนรองกระดูกทับเส้นอะไร
like a numbness in the hand.
ไปไป ลองไปเราลองไป
That me
ที่ไหนนี่มีไหมหมอนรองกระดูกทับเส้น
you know, I, I not this one that can they chiropractor can uh, help can help get back to the normal.
อ๋อ แล้วให้อาจารย์เขียนให้ท้องเธอดีกว่าเถอะ
ไม่โดนอะไร แต่นวดหลังปุ่งเห็นแบบ
Yes, yeah, can help.
ยังให้อาจารย์เขียน
บอกได้ไหมว่าแค่นี้เออ
Also, if you you can probably
แค่นี้
อืม
ขอเนาะ
you can also
แล้วเราขอว่าขอเลขขอเลขอันนี้เหรอพี่เลขมงคลใช่ไหม
musculoskeletal chiropractic
ถ้า ถ้าเอ่อ
But it's it's not always it's always the, the work
เออ เออเออเออ
like problem,
yeah
but there are also other
อาจารย์ ช่วยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมนะ
นอกจากที่มันจะเคลื่อนแล้วเนี่ยมัน
เออเนาะ
อืม
จะมีปัญหาอย่างอื่นไหมคะที่มันจะเกี่ยวกับกระดูกตรงเนี้ย
ติดกันไหม
อ๋อ
เออค่อยให้เขียนเนาะ
ก็ไม่ไม่เกี่ยวเอ่อก็คือว่าไงมันจะหมอนรองกระดูกเคลื่อน
เดี๋ยวขออาจารย์ดีกว่าเถอะ ไปกินหนังสืออาจารย์ก่อน
หนักๆก็คือว่ากระดูกพวกนี้หักไงที่อุบัติเหตุ
อาจารย์จะ
Broken.
อ่าแบบว่าอุบิเหตุ
You ask me any kind of that thing.
อ่า อ่าหักหัก ถ้าหักถ้าหักถ้าอะไรพวกนี้ส่วนมากเราจะช่วยไม่ได้ต้องไปหาหมอแ
Yeah.
อ่า
ผนเอ่อที่เขาว่าผ่าตัดแล้วก็เอาน็อตมา
Broken is out of our hand.
อ่า เอาอันนี้แล้วก็อันนี้อ่าน็อตน็อตอันนั้นอันนั้นอันนั้นจะผ่าตัดอันนั้นเขาก็จะเอาน็อตยึดไป
อ่าอ่า
Maybe move,
อ่าบางทีอ่า
ไปก็ไปนานแล้วมั้งเนี่ยอาจารย์สองสามเดือนแล้วมั้ง
อุบิเหตุ ใช่ใช่
That we can help.
อ่าถ้าเป็นกระดูกเคลื่อนกระดูกทับเส้นกระดูกอะไรพวกเนี้ยได้เอ่อเราดึงกลับไปที่เดิมได้ขยับหรือว่าดัดดึงดัดจัดไปที่เดิมได้อืมโอเคอ่ะเหลือเวลาห้านาทีนะห้านาทีไม่ให้ถามเอาหลับต่อไปได้เลยให้ไปหรอก
Yes.
นะ
Yes. Yes.
ไปเรียน
Yes.
นะ
อาชีพของเรา
เอาได้ได้เดี๋ยวดึงให้นะ
อาจารย์หนูอยากถามบางครั้ง
โอเค
อ่ะ
Yeah, can be.
หนูจะชาช่วงนี้ช่วงนี้บางทีมันลงมาถึงนี่เลย
ระวังสโต๊กอ่ะพวกชาชานี่ระวังระบบชาบางคนชาใบหน้าชาข้างเดียวชาสองข้างหรือว่าอะไรอันเนี้ยระวังพวกระบบอะไรนะเส้นเลือดฝอยที่มันครอบคลุมด้านหน้าเนี่ยสังเกตพวกสโต๊กสโต๊กอะไรเดิมถ้าเราเห็นนะใครก็ได้ถ้าความดันหรือว่าพักผ่อนไม่พอหรือว่านอนดึกๆมันจะอาการมันจะปากเบี้ยว
เออ ยังรักษา
มันจะชา
ปากเบี้ยวชากันนะมันจะมากันชาหรือปากเบี้ยวแสดงเริ่มละเส้นเลือดตรงไหนอุดตันหรือว่าตรงคอตรงไหนมันมีปัญหาเครียดอันนี้ต้องรีบมาบีบมานวดมาจัดมามาอะไรปุ๊บเนี่ยก็จะจัดปุ๊บเนี่ยโอ้ถ้ามันหายชาหายอะไรปุ๊บเนี่ยถ้าปากไม่เบี้ยวปุ๊บเนี่ยก็จะดีขึ้นนะแต่ถ้ามันเบี้ยวปากทั้งปากเบี้ยวหรือว่ามันชาเนี่ยแสดงว่าเส้นเลือดฝอยหรือว่าระบบไหลเวียนเลือดตรงในสมองเส้นไหนสักเส้นแล้วมันอุดตันอ่ะอันนั้น
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะหนูลื่นหัวฟาดแล้วแขนซ้น
อ๋อ เออ
ซ้นแบบต้องใส่ไอ้นี้เลย
เอาใส่เฝือกเลยนะ
ใช่แล้วหัวนี่มัน ฟาดแรงก็แบบมันโนเลยอาจารย์
เออนั่นแหละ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 
เหมือนแบบเขาต้องเอาเอาเหรียญมาขูดให้เดี๋ยวนั้นเลยแบบเลือดซิบเลยอะ
นั่นแหละ เออใช่ใช่ใช่มันต้องมากระตุ้นให้ให้เลือดที่มันคั่งมันเสียหรือว่าเจาะเลือดออกนะเข็มแทงหรือว่าไงให้เลือดมันขยับออกมาทำไมพวกที่มีเลือดคงเลือดคั่งในสมองพวกอะไรนะอ่าพวกอุบิเหตุพวกอะไรปุ๊บเนี่ยเขาถึงผ่าตัดถ้าหมอแผนปัจจุบันเขาผ่าตัดเอาเลือดในที่มันคั่งออกมาแต่ถ้าเป็นแผนจีนเนี่ยเขาไม่ได้ผ่าเขาเจาะเลยเราจะเห็นมีอาจารย์หนึ่งชื่ออาจารย์เจ้าวะเจ้าแวะเจ้าวะอะไรที่ยะลาเนี่ยเวลาพวกสโต๊กเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกทั้งหลายเขาจะโกนหัวเลยจับคนมาโกนหัวเลยโกนโกนโกนตรงนี้แล้วก็เขาก็เอาอะไรนะมีดอะไรนะมีดหมอหรือว่าอะไรแหลมแหลมนะครับมาปัก เอาแล้วก็เอาแก้วดูดปูดเลือดมาไอ้พวกสตงสต๊อกอะไรเราดูรายการอะไรนะเจาะลึกเจาะอะไรเนี่ยอาตมาเห็นนะโอ้แบบว่าคนที่เป็นสตงสต๊อกหายเยอะเลยคนไปเยอะอันนั้นอ่ะเจาะเลือดเนี่ยช่วยได้บางทีช่วยได้เหมือนกัน ถ้าไอ้อาตมาการยกยกตัวอย่างที่หน้าอะไรชาชาเนี่ยอาตมาเคยเจอเคสหนึ่งตอนนั้นเป็นเด็กนะอาตมากำลังออกออกออกมาทำอันนี้ใหม่ๆอยู่เสร็จแล้วไปเจอเป็นครูสอนด้วยนะรู้สึกครูสอนอนุบาลอะไรเนี่ยเนี่ยหน้าเขาชาเหมือนกับเครียดหรือว่าทำงานหนักหรือว่าอะไรไม่รู้รู้สึกจะเครียดก็หน้าชา หน้าเนี่ยซีกหนึ่งชาไปครึ่งข้างซีกเลยบางทีเราหยิกเราเนี่ยไม่รู้สึก อ่าแล้วก็เขามาเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดเนี่ยโดยทำดีท็อกด้วยแล้วอาตมาก็นวดดึงดัดจัดกระดูกให้ด้วยหลังจากนั้นมานะโอ้โหไม่ชาไม่อะไรครบละอ่าอ้าปากอะไรเนี่ยอะไรทำปกติละโหแม่เขาขอบคุณมากแม่เขารู้สึกจะเป็นหมออ่าหมอฟันในพ่อเขารู้สึกเป็นหมอฟันนะแม่เขาเป็นเป็นครูว่าเป็นอะไรจำไม่ได้เนี่ยที่จริงถ้ามีอาการพวกชา หรือว่าอะไรนะไม่รู้สึกเนี่ยพวกนี้ต้องรีบรีบเลยรีบละมามาบีบมานวดมาดึงมาดัดมาจับอะไรเลยจะช่วยได้อืม
แล้วเมื่อปลายปีก่อนที่จะกลับมา บางทีเหมือนเราเรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยอาจารย์อยู่
อืม